เครื่องยนต์ของเรานะคะ จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะแล้วก็สังเกตว่าจะมีที่ครอบมาให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างใส่ใจอยู่นะคะ สีที่เห็นเลยก็คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เรื่องจริงค่ะทุกคนสิ่งที่จำเป็นก็คือที่ห้อยเนี่ยค่ะ ไม่รู้ใครเรียกอะไรแต่เจ๊กิ๊กเรียกว่าที่ห้อยที่โหนนะคะ Full HD 10 นิ้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกุ๊กกิ๊กนะคะจาก MG Able รามคำแหงนะคะ จะมารีวิวคันนี้เลยนะคะ จะเป็น MG3 Hybrid นะคะ ตัวท็อปเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ สี signature ของเขานะคะ จะอยู่ในตัวท็อปนะคะ จะมี 2 สีค่ะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินเขามีชื่อว่า Saint Moritz Blue นะคะ สีนี้ค่ะ สีที่เห็นเลยก็คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เรื่องจริงค่ะทุกคน เพราะว่าบ้านเมืองเขานะคะ เขาจะมีทะเลสวยงามนะคะ ซึ่งเหมาะกับสีนี้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสีเหลืองนะคะ น้องพาสเทลของเรานะคะ ก็มีเฉพาะในรุ่นตัวท็อปเหมือนกันค่ะ ก็คือตัว X ของเรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับค่าตัวของน้องเขานะคะ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 ราคา 2 รุ่นนะคะ ตัวเริ่มนะคะก็คือรุ่น D นะคะ จะอยู่ที่ราคา 579,900 บาทค่ะ แล้วก็ตัวท็อปนะคะ รุ่น X จะมีราคาอยู่ที่ 619,900 ถูกใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวราคาตัวนี้ค่ะ มีส่วนลดโปรโมชั่นให้ด้วย เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะคะสำหรับสีของน้องเขานะคะ จะมีมาถึง 6 สีเลยนะคะ จะมีสีน้ำเงินค่ะแล้วก็สีเหลืองนะคะ จะมีสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยจะมาเฉพาะตัวท็อปนะคะ อีก4สีนะคะก็เป็นสีดำนะคะ สีขาว สีแดงนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ อยากได้กันไหมคะ น้องเขานะคะมากับการดีไซน์ภายนอกนะคะ ด้านหน้าเลยกระจังหน้านะคะ เขาเรียกว่าตัว Digital Burning Grille นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟส่องสว่างมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พลาดไม่ได้คือเขาแต่งชุดแต่งตัว X Sporty มาให้แล้วนะคะ โอเค ไปดูด้านข้างกันหน่อยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็ก ขอบ 16 นะคะ มาพร้อมกับแม็กอลลอยสเปค 195/55R16 เลยค่ะ แล้วตัวยางของเขานะคะ จะเป็นยี่ห้อของ Lancaster นะคะ อันนี้ผลิตที่ไทยนะคะ ข้อดีคืออะไรคะทุกคน พอเป็นยางที่ไทยใช่ไหมคะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยก็หาซื้อกันง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาน้องเขาถูกด้วยนะคะ เวลาพี่จะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณ 1-2 ปีเราก็จะเปลี่ยนยางกันใช่ไหมคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างแบบปรับอัตโนมัตินะคะ พร้อมกล้อง 360 รอบคันนะคะ 360 รอบคันก็คือด้านหน้าด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังแล้วก็มุมสูงด้วยนะคะ ส่วนการแสดงหน้าจอเนี่ยค่ะจะอยู่ทางด้านในนะคะ เดี๋ยวกิ๊กโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในของเรานะคะ ก็แต่งแนวสปอร์ตเช่นเคยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะเขาจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำตัดสีขาวนะคะ มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นเลยนะคะ ก็คือจะเป็นการดีไซน์เหมือนกันหมดทั้งห้องโดยสารเลยค่ะ ถ้าสังเกตว่าคอนโซลเขาอะไรเขาเนี่ยค่ะ จะธีมเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะมีความเหมือนพรีเมียมหรูหรา luxury ในรถคันที่แบบว่าไม่ได้คันใหญ่มากกำลังกระทัดรัดเนี่ยค่ะเอามาดูภายในกันเลยนะคะ โอเคค่ะ พอในภายในห้องโดยสารนะคะ ถ้าสังเกตคือเขาจะทำพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะ ทุกคนมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ จนตัวท็อปเลยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ข้อดีของเขานะคะ ก็คือจะแปรผันตามความเร็วนะคะ เวลาพี่ขับแบบทางไกลเนาะแล้วก็ เหมือนขับ100 120 150อะไรประมาณนี้ค่ะ พวงมาลัยเขาจะหน่วงเพื่อความ safety ของคนขับนะคะ แต่เวลาขับในเมืองเนาะสัก100 120เงี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้หนักมากนะคะ ก็จะขับสบายมากขึ้นนะคะค่ะ พวงมาลัยนะคะเขาก็จะมี option นะคะ คือทางซ้ายเนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็นพวก ใช้คำสั่งเสียงได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้เด็ดเลยก็คือเป็นตัว Adaptive Cruise Control มาให้แล้ว ก็คล้ายๆ Cruise Control แต่ดีกว่าตรงที่ว่าเขาสามารถตั้ง limit ความเร็วได้ แล้วก็สามารถตั้งค่าคือเซตให้รถนะคะสามารถรักษาความเร็วตามรถคันหน้าได้ค่ะ ส่วนน้องดาวนะคะ ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ดาวคือสามารถตั้งเป็นรายการโปรดได้ ยกตัวอย่างเช่นอะไร เช่นเหมือนพี่เปิดบลูทูธนะคะ หรือจะเซต แอร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้shortcut ตัวนี้ได้เลย ทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นตัวควบคุมพวก Entertainment นะคะ แล้วก็หน้าจอ dashboard นะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มโทรเข้ารับสายได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Data ต่างๆเนาะ อันนี้เหมือนกันค่ะ ซ้ายขวาเนี่ยก็คือจะเป็นดาวนะคะ สามารถตั้งเป็น Favorite ได้นะคะ โอเค ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หรูหราทันสมัยมากเลย ส่วนทางขวานี้นะคะ ขออนุญาตพูดนิดนึงแล้วกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นกระจกนะคะ ปรับอัตโนมัตินะคะ มีซ้ายกับขวานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีองศาของไฟให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะคะ ค่ะ ก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ก็ใช้เป็นพวกระบบ Entertainment ต่างๆนะคะ เปิดเพลงบลูทูธ แล้วก็สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ นี่เลยนี่ค่ะ Full HD 10 นิ้วนะคะ <laughs> ตามนี้เลยนะคะ เป็น touch screen แล้วก็กิ๊กลองเล่นดูแล้วค่ะ มันค่อนข้างลื่นเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ ลื่นเลยแหละ แล้วก็ใครที่ใช้ iPhone ก็ใช้ Apple CarPlay นะคะค่อนข้างเร็วนะคะ ต่อแบบไม่ต้อง ต่อแบบไร้สายเลยนะคะ ทีนี้ส่วนของการดีไซน์ตัว แอร์อะไรเงี้ยค่ะเขาไม่เกะกะนะเขาดูแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรสไตล์สปอร์ตแล้วก็ modern มากเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะมี wireless charger มาให้ด้วยนะคะ แบบไร้สายนะคะ ข้อดีก็คือไม่ต้องมานั่งแบบต่อสายนะคะ ว่าสายใช้ได้ไหมหรือสายพังไหมนะคะ ของเขาอะค่ะก็มีตัวแท่นชาร์จให้เลยนะคะ แบบว่าไม่ต้องยุ่งยากเนาะส่วนนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับ USB Type A นะคะ แล้วก็ Type C ไม่ต้องแย่งกันเลยค่ะ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ เลือกใช้กันได้เลยนะคะ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บพวกแก้วน้ำเนาะ อันเนี้ยดีมากเลยตรงที่ว่านี่ <laughs> เรายกขึ้นมาได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถแบ่ง partition ของเขาได้นะคะแบบเนี่ยแบ่งอย่างเงี้ยได้นะคะ เพราะบางรุ่นอ่ะมันจะเป็นแบบ fix นะ อันเนี้ยชอบมากเลยแบบว่าถอดได้ด้วย <laughs> โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ สวยมากเลย ดีไซน์เขาสิ เป็นการดีไซน์แบบคอนโซลเกียร์แบบว่าเป็นแนวแบบ luxury มากเลยนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าเนาะ เหมือน MG4 ไหมนะคะ ตัวนี้จะเหมือน MG4 เลยค่ะ แต่ที่สิ่งที่แตกต่างก็คือการเหมือนตัวนี้จะเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ 3 speed นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ R N D นะคะ ตัวนี้ก็จะกดทีหนึ่งก็เป็นparking ก็คือจอดรถนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ Auto Hold นะคะ แล้วโหมดนะคะ โหมดของเราเนี่ยจะมี 3 โหมด ก็คือมีโหมด Eco Normal แล้วก็ Sport นะคะ จริงๆ ราคาเนี้ยคุ้มค่ามากเลยนะ แล้วก็มีให้เลือกตั้ง 3 โหมดเลยนะคะ อารมณ์ในห้องโดยสารนะคะ ตั้งแต่กิ๊กเข้ามานั่งนะคะ ก็สำหรับกิ๊กก็ตัว สูงประมาณ 153 นะคะ เข้ามาเนี่ยนั่งสบายเลยนะคะ ไม่แออัดนะคะ ช่องที่เหมือนแบบวางขาค่อนข้างโอเคมากเลยนะคะ สามารถปรับเบาะนะคะ ปรับได้ 6 ทิศทางเลยนะคะ แล้วก็อารมณ์ของเขานะคะ พอเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ย มันให้ความเหมือนแบบ ปลอดโปร่งนะคะ ไม่อึดอัดจนเกินไป แล้วก็สิ่งที่เห็นชัดก็คือคอนโซลของเขาอะค่ะ ดีไซน์มาแบบ ดูพรีเมียมนะคะสำหรับผู้หญิงเนาะก็จะชอบการดีไซน์ให้คะแนนการดีไซน์มากกว่าปกติอะกว่าผู้ชายนิดนึงนะคะ ก็พอเข้ามาก็คือแบบสีขาวตัดดำมันสวยดีนะคะ ซึ่งไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอของเขาการดีไซน์ของเขาเนี่ยค่ะ ไม่บังสายตาไม่บังทัศนะเขาเรียกอะไรไม่บังทัศนวิสัยในการขับขี่ด้วยนะคะ ค่อนข้างโอเคเลยเนาะสำหรับคนที่ตัดสินใจนะคะ จะบอกว่าลองมาดูตัวจริงก่อนได้นะคะ ที่โชว์รูมนะคะ มาทดลองขับมาสัมผัสจริงอะไรจริงนะคะ ว่าเอ้ยวัสดุเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะโอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลย ก็กิ๊กก็มานั่งข้างหลังนะคะ เป็นข้างหลังห้องโดยสารนะคะ ก็ตัวนี้ ถ้าถามความแบบ สบายเนาะในการนั่งค่อนข้างสบายนะคะ แล้วก็องศาค่ะ ในการเนี่ยพิงหลังเนี่ยก็โอเคไม่ได้ชันจนเกินไปเนี่ยค่ะเขาก็แบบองศามาพอดีเลยเนาะแล้วก็ พื้นที่นะคะที่นั่งจริงๆตรงเนี้ยนั่งได้3คนเลยนะคะแต่ถ้านั่งสบายๆก็2คนนะคะกำลังดีแล้วก็น้องอะค่ะเขามาพร้อมกับแอร์หลังนะคะแอร์หลังตรงเนี้ยไม่ต้องแบบไปยุ่งให้คนข้างหน้าเนาะปรับแอร์ให้อะไรให้แล้วก็ทั่วถึงด้วยนะคะมีแอร์หลังแล้วก็ไม่ได้มีแค่แอร์หลังอย่างเดียวนะคะตรงนี้เขามีที่ชาร์จให้ด้วยนะคะก็เป็น Type A เนาะก็สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเขาก็สามารถเสียบชาร์จอะไรได้เลยนะคะก็จะมีช่องเก็บสัมภาระเหรียญอะไรตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะก็จะมีที่ใส่ขวดน้ำนะคะแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเนี่ยค่ะที่ใส่สัมภาระด้านหลังทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยโอเคนะเนี่ยค่ะขากิ๊กก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคนที่สูงกว่ากิ๊กนะหรือตัวใหญ่กว่านะคะก็ ถือว่าดู headroom <laughs> ยังเหลือๆเลยค่ะเนี่ยยังเหลือๆนะคะแล้วก็สิ่งที่คนไทยชอบมาก สิ่งที่จำเป็นก็คือที่ห้อยเนี่ยค่ะไม่รู้ใครเรียกอะไรแต่กิ๊กเรียกว่าที่ห้อยที่โหนนะคะมีมาให้แล้วนะคะมีมาให้1 2 3มี3จุดนะก็มีข้างหลัง2ข้างหน้า1นะคะแล้วก็สิ่งที่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะนะคะเขาสามารถปรับแยกได้ด้วยนะคะนี่เดี๋ยวกิ๊กพับให้ดูนะ อย่างนี้เลยพับแบบสดๆให้ดูเลยเนี่ยค่ะจะเป็นปรับแยกซ้ายขวานะคะเป็น 60-40 นะคะโอเคประมาณนี้เนาะ มีทีเด็ดนะคะเดี๋ยวกิ๊กพามาดูด้านหลังนะคะว่าไอ้คันเล็กเจ้าคันเล็กเนี่ยที่ทุกคนแบบว่าเอ้ยมันจะ พอใส่ของได้ไหมนะคะนี่เลย กิ๊กลองใส่ดูแล้วนะคะมีกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่1ใบแล้วก็ไซส์เล็กนะคะไซส์20 นิ้วนะอีก2ใบอันเนี้ยไซส์ใหญ่เนี่ยประมาณสัก28 นิ้วได้นะคะที่เขาเดินทางกันนะคะต่างประเทศนะคะสรุปใส่ได้นะ3ใบนะคะโดยที่แบบว่ายังเหลือช่องได้อีกนิดนึงนะคะทุกคนอันเนี้ยเซอร์ไพรส์กิ๊กมากเลยว่าเฮ้ยเจ้าคันนี้มันสามารถใส่ของได้เยอะขนาดนี้เลยเนาะโดยที่นั่งกันได้อีก5คนนะคะพร้อมกระเป๋าเดินทางนะคะตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะคะ เจ๋งเนาะ ด้านท้ายของน้องเขานะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง3จุดนะคะ1 2 3เลยแล้วก็ตัวไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะแจ่มชัดแจ่มวาวมากๆเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับหูฉลามนะคะคันนี้นะคะอย่างที่กิ๊กบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปคือเขาแต่งชุดแต่งรอบคันมาเลยเนี่ยค่ะตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งด้านท้ายเขานะคะมาพร้อมกับไฟทับทิมแต่งแบบนี้แบบสปอร์ตเลยนะคะสำหรับใครที่แบบกำลังคิดว่าเอ้ยเดิมๆดีไหมหรือแต่งดีไหมนะคะมาดูตัวจริงเลยค่ะอย่าเชื่อเซลล์นะคะเพราะว่าของจริงจริงๆอ่ะเวลาแต่งอ่ะมันก็หล่อขึ้นจริงนะทุกคนแต่งนิดแต่งหน่อยอะค่ะก็ดูเท่ขึ้นแล้วนะคะการเติมน้ำมันนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง เบนซินไฮบริดนะคะก็น้ำมันนะคะสิ่งที่เติมได้ก็คือมี E20 นะคะหรือเป็นแก๊สโซฮอล์95 ก็ได้นะคะก็ได้หมดเลยนะคะหรือตรงนี้ค่ะเขาจะมีฉลากบอกให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะถ้าไม่แน่ใจสามารถดูตรงนี้ได้นะคะแค่นี้เองปึ๊บ อันนี้ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องตรงนี้นะคะไล่จากด้านขวามาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์นะคะ แล้วก็ตัวนี้น้ำยาหล่อเย็นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ของเรานะคะ จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะ แล้วก็สังเกตว่าจะมีที่ครอบมาให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างใส่ใจอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะของเรานะคะจะมีมอเตอร์ สองอย่างนะคะ เป็น2ตัวนะคะ เหมือน เป็นมอเตอร์2ตัวนะคะทำงานแยกส่วนกันนะคะ ก็จะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อน แล้วก็มอเตอร์ที่ใช้ regen แบตนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ แนะนำให้เติมน้ำเป็นน้ำดื่มก็ได้เนาะที่ไม่ใช่น้ำประปานะคะ หรือน้ำแบบน้ำบาดาลเนาะมันจะทำให้แบบตะกอนตะการนะคะเวลาใช้นานๆนะคะมันจะอุดตันเนาะ ระบบพวกนี้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เขาเป็นระบบออโต้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเข้าเช็คระยะได้ตามปกติเลยค่ะ เข้าทุก 10,000 โลนะคะ warranty ตัวรถนะคะ รับประกันอยู่ที่ 5 ปีเลยนะคะ หรือ 120,000 กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งมาก่อนกันนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ รับประกันถึง 10 ปีเลยค่ะ ไม่จำกัดระยะทางนะคะ ทุกคน อันนี้มันก็เหมือนแบบลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เวลาซื้อคันนี้แล้วก็ขับคันนี้ไปนะคะ เยี่ยมมากสำหรับคนไหนที่ สนใจนะคะ แล้วก็กำลังแบบ คิดอยู่นะคะว่าตัดสินใจจะซื้อดีหรือไม่ดีนะคะ หรือเปรียบเทียบอยู่นะคะ จะบอกว่าเจ้าน้องคันนี้นะคะ MG3 ตัว Hybrid Plus นะคะ น้องใหม่ล่าสุดอะค่ะเขามีดีจริงๆค่ะ อยากให้เปิดใจลองมา test drive ดูก่อนได้นะคะ เพราะว่าน้องคันนี้ค่ะ ประหยัดน้ำมันถึง 26.2 กิโลเมตรเลยนะคะ ก็มา test drive มาดูตัวจริงก่อนได้ที่โชว์รูม MG Ever รามคำแหงนะคะ ติดต่อเซลล์กุ๊กกิ๊กได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0813474105 ค่ะ แล้วก็ของกิ๊กนะคะจะมีช่องทาง YouTube TikTok นะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้เข้าไปดูผลงานแล้วก็เข้าไปดูรีวิวได้เลยนะคะ บ๊ายบาย